ยายอยากได้อะไรไหมอยากซื้ออะไรไหมเดี๋ยวเคซื้อให้ครัวเพิ่งทำเสร็จนี่
ก็ซื้ออะไรก็ซื้อไป
อ้าวอยากได้อะไรอ่ะ
อะไรเช่นอะไรเป็นต้น
เช่นอ่าเตาเตามีแล้ว
เอาแม่ก็ซื้อมาแล้วเมื่อสองวันเอง
อ๋อกระทะหม้อ
แต่หม้อมันก็มีอยู่
หม้ออบไหมหม้ออบอบขนมยายทำขนม
ทำไม่ไหวแล้วสิ
ไม่ไหวแล้วมั้งไม่ตายแล้ว ยายหลับยัง
ฮะ
หลับยัง
ยัง
เคมีเนื้อปลากระพงกับเนื้อกุ้งอ่ะอยากเอามาทำเป็นทอดมันอ่ะมาทำทำยังไง
ก็เอามาเอาปลามาทำแล้วก็เลือกก้างออกให้หมดนะแล้วก็เอามาตำเนื้อมันจะได้เหนียวไงมันจะได้เข้ากันแล้วก็เอาพริกใส่ลงไป
พริกแกงพริกแกงจะทำยังไง
พริกแกงเลยก็ใส่ตะไคร้ข่าหอมแดง
หอมแดง
กระเทียมผิวมะกรูด
อ๋อพริกนี่เป็นพริกอ๋อพริกอะไร
พริกแห้งเม็ดใหญ่อะก็ตำ
อ๋อก็ตำรวม
พริกแห้ง
อืมกระชาย
มาแช่น้ำ
อ่า
เออเอามาแช่น้ำก่อนให้มันนิ่มๆหน่อย
อ่า
แล้วก็เอาไปตำ
อืม
ตำละเอียดละเอียด
อืม อืม
พอใช้ได้ละเอียดแล้วก็ใส่กะปิแบบว่าตำเครื่องแกงอ่ะเสร็จแล้วอ่ะแล้วก็ตำปลาให้มันให้มันเหนียวอ่ะเออ
อืม ใช้ใช้เครื่องบดได้ไหม
ใช้เครื่องบด ธรรมดาก็จะเหยาะน้ำนิดนึงเนื้อปลาใส่น้ำปลา
อ๋อน้ำตาลนิดนึงใช่ไหมตอนตอนที่แบบคลุกคลุกบดบดเงี้ยเหรอ
เออตอนที่คลุกนะปั่นให้ดีแล้วก็ใส่น้ำปลาให้ดีเหยาะผงชูรสหน่อยนึงแล้วก็เอามาทำเป็นชิ้นทอด
ตอนทอดที่มันต้องแบบน้ำมันต้องตั้งแค่ไหน
ใส่น้ำมันเยอะน้ำมันเยอะหน่อย
น้ำมันเยอะใช่ปะ
เออ
ทำไมต้องน้ำมันเยอะทำไม
ทอดให้มันลอยอ่ะ
อ๋อให้มันลอย
เอาใส่ลงไปเออใส่ลงไปอ่ะ
ตั้งไฟร้อนแค่ไหน
ก็ให้มันเดือดนะถ้าน้ำมันร้อนเดือดเราก็ใส่
แล้วปั้นปั้นอันแค่ไหนยายปกติยายกินแค่ไหนใหญ่เลยไหมใหญ่เบ้อเลยเธอเลยไหม
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่มากหรอกสองนิ้วสามนิ้วอะไรเนี่ยสองนิ้วมืออ่ะ
เหรอแล้วนิ้วมือยายกับนิ้วมือทุกคนนี่เหมือนกันไหม
มันจะเท่ากันนั่นเนี่ย
อ๋อนิ้ว
ไม่ใช่นิ้วพุทธนะนิ้วพุทธสองสามนิ้วพุทธอันเบลอ
นิ้วพุทธคืออะไรอ๋อนิ้วตีตีน
<laughs>
เอานิ้วตีนอ่ะ
เออ
อันนี้เขามาให้ช่วยโปรโมทถ้าเกิดใครอยากได้พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวอะไรพวกเนี้ยก็คือมาซื้อใน Lazada นี้ได้ Let's cook at home
อะไรนะ
Let's cook at home
เล็กคุกเล็กโคม
Let's Let's cook at home
เล็กคุก
at home
เล็กโคมฟังไม่ถนัด
โอเคแปลภาษาไทยเลยก็ได้มาทำกับข้าวที่บ้านกันอะไรเงี้ย
มาทำกับข้าวที่บ้านกัน
ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่กันยายนนี้
ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่กันยายนนี้
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวถ้าเกิดทำเสร็จแล้วถ้าอร่อยเดี๋ยวเอาไปให้ชิมถ้าไม่อร่อยก็เดี๋ยวเค้กกินกินเอง
กินเองก็ทำเยอะแล้วกินไม่ไหวใช่ไหม
<laughs>